นี่เรามาดูวิธีทำ ก้อยหมูแบบบ้านๆ
ก้อยดิบก้อยสุกกันนะ
ก้อยก้อยดิบก่อนถ้าจะกินสุกก็ เอาไปคั่วไฟเอา นี่ก็ซอย ลักษณะการซอยเราจะซอยเป็น ให้เนื้อเป็นก้อนๆ เคี้ยวกรุบๆอร่อย นี่ก็การเตรียมไว้นี่คือซอยไปแล้ว <coughs> ใส่เกลือ ชูรสไปนิดนึง แล้วก็พริกซอย อันนี้ก็ ต้นหอม จนมากรสชาติก็จะทำเป็นตาม ปากใครปากมันคนหนึ่งกินเค็มคนหนึ่งกิน จืดกินจางก็แล้วแต่ บ้านๆ นะ เอาเพิ่มอีกนะว่ามัน
เอามาเพิ่มอีกเลยเพราะว่าเขาเสียนเอาขวด
นี่ก็ แต่ข้าวคั่วนี่เราต้องทำเอง ทำเลยมันจะได้ มีกลิ่นหอม ข้าวคั่วทางอีสานเขาใส่เพื่อกลบเกลื่อน ปกติทางอีสานเขาส่วนมากเขาใส่ ทำลาบกินอันนี้ทำที่กรุงเทพนะครับไม่ใช่ที่อีสาน เขาจะใส่เขาจะใส่เลือด พอใส่เลือดมันจะมีกลิ่นคาวของเลือดแล้วก็ใช้ข้าวคั่วนี่แหละเป็นตัว เป็นตัวกลบกลิ่นกลิ่นคาว กลิ่นคาวของ ของเลือดของเนื้อไม่ว่าจะเป็นปลาเป็น เนื้อเป็นหมูอะไรก็เป็นไก่ก็เหมือนกัน ปกติไก่นี้ก็จะไม่ทำทำดิบทำสุก แล้วก็ข้าวคั่วแนวใหม่ๆมันจะมี กลิ่นหอม ของกลิ่นไหม้นิดนึง เป็นธรรมชาติครับ เป็นธรรม ปฏิบัติของคนอีสานมาแต่บั้นแต่โบราณ ก็จะทำประมาณนี้อยากกินก็ทำเอง ไม่มีไปซื้อห่อมันทุกวันนี่หรอก คนทุกวันนี้ขี้เกียจกันเยอะ จะทำอะไรก็เข้าตลาดซื้อไม่มี เวลาทำ อย่างวันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์งานน้อยปีเนี้ยสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย ไม่รู้เป็นเพราะเศรษฐกิจโลกหรือเป็นเพราะรัฐบาลบริหาร บ้านเมืองไม่เป็นก็แล้วแต่ไม่เป็นไรใครจะคิด คิดไปแล้วกู ว้าย มันก็พอๆกัน อ่ะ เดี๋ยวจะไม่มีความสุขพูดเรื่องการเมือง ก็ โขลกให้มันได้ที่ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ให้ละเอียดเวลาเคี้ยวมันจะไม่กรุบกรุบกรุบ ใครคิดว่าเคี้ยวแล้วกรุบกรุบมันดีไม่ใช่ มันจะไป บดบังรสชาติอย่างอื่น การเตรียมการในครัวอาจจะดูรกรุงรังซะหน่อย จะมีผักสะเดานี่ก็เป็นสมุนไพรทำบ้านเนาะนี่ก็ซื้อมาจากตลาด ยี่สิบบาทแก้ว เนื้อวันนี้ที่ตลาดก็เอาสันสันนอกสันในมาหนึ่งกิโล ไม่ทำก็ไม่ได้ทำยายจะบอกว่าจะ เอาเยอะกว่านี้ ก็ไปเอามาเพิ่มก่อน หัวเล็ก รู้สึกจะได้ที่ละได้ที่แล้วก็ ต้องไปเพิ่ม นิดหนึ่ง เยี่ยมหม่ำแกบอกให้ตอนที่ ว่า
เอาสีไปของน้ำ
นี่บริวารกันเพียบ เป็นไอ้มองไอ้เมียวฮะ ดู นี่เก็บ ต้นหอมซอยแล้วก็ ต้นหอม มีมะนาวมะนาวนี่ก็ เพื่อเดี๋ยวนะใส่สักลูกนะ แล้วแต่กินไปเรื่อยใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ รสชาติของมะนาวก็มี ความเปรี้ยวทำให้การระบายฆ่า ไวรัสบางประเภท จุลินทรีย์บางส่วนตาม แต่ นี่เมื่อเราได้หอมซอยเราก็เก็บไว้ก่อน เมื่อกี้ยายหม่ำจะบอกว่า ไม่พอ ลูกอยู่สามคน สี่ห้าหลานลูกเขยหนึ่ง ตื่นเปล่าไม่รู้ลูกเขย กี้ก็แล่สัน นอกไปแล้วจะเอาสันใน ซอยใส่สักหน่อย ทีนี้แกก็พูดว่างั้นอะว่ามันเยอะกินมันดิ เยอะขนาดนั้นหรอก หน่อยก็ได้แล้ว ดูลักษณะการซอย ด้านข้างในนี้ มันจะเหนียวไปหน่อย เหมือนสันนอก ไม่รู้นะนี่คือตามความรู้สึก งั้นเราจะซอยเป็นก้อน ประมาณนี้ แต่มันดูแล้วมันไม่เหนียว ได้การชอบดู การกินอะไรแล้วแต่จะทำละเอียดเกินไปจะไม่เคี้ยว จะไม่รู้รสชาติข้างในว่ามันเป็นยังไง เราก็จะได้รู้รสชาติ นี่ก็เยอะเหมือนกันนะ กินไม่หมดหรอกไม่บอกว่าไม่พอไม่เคยกินหมดทิ้งทุกครั้ง ทิ้งบ่อยๆก็ไม่ดี หมด ใส่พริกเพิ่มหมดนะ อ่ะ ที่เราก็ใส่ชูรสไปหน่อยหนึ่งละใส่เกลือ เกลือนี่ก็คือ เกลือไอโอดีน เสริม วันไม่มีหรอกเขาก็พอพอไม่ ลงกันดานขนาดนั้น คนบนก็บนนี่นั่นแหละ ยังไม่ได้ช่วยแปะอะไรเลย ไม่ใส่ไหม ใส่ให้เยอะเดี๋ยวอีสานเขาจะเรียกควายน้อยเกียกตม อ่ะใส่หมดเลย
เก่งนะได้ตัวใหม่ละ
แล้วก็ คลุกนี่เข้าไปก่อน กิน ฉุนน่าดู กินของ จะดับกินอย่างอื่นหมดเลยข้าวเขาเรียกข้าวคั่ว แต่ต้องใช้ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าทำไม่ได้ นี้ มะนาว นี่ขอย้ำว่าแบบบ้านๆ คือไม่ได้เช็ค ว่ามันจะอะไร เรารู้สึกจะชอบเปรี้ยวหน่อย เพราะท้องผูก อย่างนี้เราก็ทำให้สุกก่อน เราจะทำ ถ้าอยากกินยังไงก็ใส่ไป นี่ก็ใส่หอมซอย หอมซอยใส่เยอะหน่อยก็ได้ ดู หน้าตาก็ประมาณนี้แหละ เรามีการปรุงแต่ง เราเน้นที่รสชาติ นี่ก็ชิม อืม อืม ก็ รู้สึกจะลืมใส่น้ำปลา พริกไทยสักหน่อยนึง น้ำปลา เขาไม่เรียกลาบ เรียกก้อย ถ้าเป็นซอย เป็น เป็น เขาเรียกเป็นตอน เป็นก้อนๆ นี่ใส่มาแล้ว ชิม ชิมได้เรื่อยๆ แล้วแต่ อืม ที่จริงนะมันเราไม่ได้กินเค็มนะ น้ำปลาไม่เค็มเอง นี่เลย ไม่เน้นชูรสการปรุง ทำให้กระดูก ผุก็ว่ามา ก็ว่าไปนั่น กินก็กิน ให้มันกินก็ตายอยู่ดีมันก็ผุอยู่ดีเนี่ยโดนไฟไหม้เวลาเผา ผุหมดละทุกคนอย่าไปเชื่อ ไม่ใช่เฉพาะชูรสหรอก ไฟก็ทำให้กระดูกผุได้เหมือนกัน เตรียมโรยหน่อย ไอ้กินมามันยังไงวะเป็นเพราะเบียร์หรือเป็นเพราะอะไรไม่รู้ สามรอบแล้ว พี่น้องเลย อ่ะ อยาก ไงเอาไปทีนี้ เอาไปคั่วนี่เติมนี้ไป เนี่ยเอานี้มาทำ น้อยล้างตูดนี่นะครับ นี่ก็เป็นน้ำว่าจบ รสชาติโอเค ลอยอย่างแรง อืม เป็กไม่ได้โฆษณานั่นแหละ เออ